แสนร้ายพ่ายรัก โดยจันฉาย EP 3 ผมนี่แหละ นายอัคนีเมธาวัฒนกิจ ในตาคู่สวยเบิกกว้างผิดคาด ฮะ อัคนีเมธาวัฒนกิจ ที่เธอคิดว่าเป็นตาแก่หัวเถิกและอ้วนลงพุงท่าทางตันหากลับ แต่ที่อยู่ตรงหน้าเธอนั้นไม่ใช่ เขากลับเป็นชายหนุ่มผู้ที่มีใบหน้าหล่อเหลาเอามากๆ คิ้วเข้ม ดวงตาสีดำคมกริบ มีเสน่ห์อย่างน่าประหลาด แม้ว่าเจ้าตัวจะจ้องมองเธอด้วยสายตาที่เยือกเย็นก็ตาม จมูกโด่งเป็นสันได้รูป ไม่แพ้ชาวต่างชาติที่ไหนเลย ริมฝีปากเรียวบางเป็นเส้นตรง เมื่อเธอไม่ลดละให้เขาด้วยท่าทีหยิ่งยโส ผมว่าเราคงต้องไปหาที่คุยธุระอันยิ่งใหญ่ ระหว่างผมกับคุณเสียแล้วละสาวน้อย น้ำเสียงเย็นๆ ลอดริมฝีปากเรียว โดยที่เจ้าตัวเน้นคำว่าสาวน้อย และท่าทียียวนกวนบาทายิ่ง ที่มาของเธอหลังจากพ่อเสีย ตอนนี้คงรับรู้เรื่องราวต่างๆ ไม่มากก็น้อย จนต้องพาตัวเธอเอง จากความอดรนทนไม่ไหว จนถึงกับต้องพรวดพราดเข้ามากลางที่ประชุมแบบเสียมารยาท และทำให้การประชุมของเขาต้องจบลงไม่เป็นท่า อย่างที่ไม่คิดจะให้เป็น ชายหนุ่มจับข้อมือของเธอไว้แน่นพร้อมกับพยายามลากเธอออกจากที่ประชุมห้องนี้ เพื่อไปยังห้องทำงานส่วนตัวของตัวเอง นี่ปล่อยฉันนะ หญิงสาวร้องลั่น เมื่อคนตัวสูงออกแรงเพียงน้อยนิด ก็สามารถลากเธอไปตามเขาได้โดยไม่ยากเย็น แต่สาวน้อยตามคำบอกก็ไม่หยุดที่จะยื้อยุดกับเขาเช่นกัน ชายหนุ่มไม่สนใจเสียงร้องโวยวายของหญิงสาว ที่ทำให้พนักงานในชั้นนั้นต่างแตกตื่นกัน และต่างก็พากันลอบมองด้วยความกระหายใคร่รู้ ว่าผู้หญิงสวยๆคนนี้เป็นใคร และเป็นอะไรกับเจ้านาย ห้ามใครรบกวนผม ขณะที่ผมกำลังคุยธุระกับผู้หญิงคนนี้ เข้าใจไหมหวาน ค่ะบอสได้เลยค่ะ เลขาสาวรับคำ เธอไม่กล้าสบตาของเจ้านายโดยเฉพาะอย่างยิ่ง เวลาที่เขากำลังมีความไม่พอใจ อยู่บนใบหน้าเหมือนในตอนนี้ ปัง ประตูห้องถูกเหวี่ยงปิดลงอย่างเต็มแรง ด้วยน้ำมือของชายหนุ่ม ก่อนที่เขาจะปล่อยร่างบางให้เป็นอิสระอีกครั้ง หัดมีมารยาทบ้างนะ คุณอัคนี เมธาวัฒนกิจ ริมฝีปากบาง ตวัดยิ้มเย้ยหยัน งั้นที่คุณบุกรุกเข้ามากลางห้องประชุมของผมเนี่ย เรียกมีมารยาทงั้นสิ ฉันมีธุระสำคัญ ฉันทำแบบนั้นมันก็ถูกแล้วนี่ เธอกอดอกเชิดใส่เขาอย่างถือดี มันคงสำคัญมากสินะคุณแสง ชายหนุ่มยื่นหน้าเข้าไปใกล้หญิงสาว จนเธอต้องขยับถอยห่างเล็กน้อยพร้อมเชิดใส่เขา แสงฉาย ธาดาดำรงกุล กรุณาเรียกฉันให้มันถูกต้องด้วย เธอสวนกลับทันทีเช่นกัน นำหน้าอย่างนายเนี่ยนะ ไม่มีสิทธิ์มาเรียกฉัน ถ้ายังไม่คุ้นเคยฉันไม่นับเป็นเพื่อนหรือเป็นญาติของฉันหรอกนะ เอาเป็นว่าฉันจะไม่อ้อมค้อมแล้วกันนะคะ คุณอัคนีฟังให้ดีๆ ชายหนุ่มผายมือเป็นเชิงให้เธอนั่งลง แบบฉบับท่วงท่ากวนเสียเหลือเกิน หากแต่แสงฉายยังคงยืนกอดอกเชิดใส่เขาอยู่อย่างนั้น และไม่สนใจการเชิญของชายหนุ่มเสียด้วยซ้ำ ขณะที่ชายหนุ่มนั่งลงบนเก้าอี้หนังตัวใหญ่ของเขา ซึ่งเป็นเก้าอี้ประจำตำแหน่ง และเหลือบสายตาลอบมองหญิงสาวไปด้วย วันนี้การแต่งกายของเธอดูเรียบร้อยสง่างามยิ่งนัก แต่ถึงอย่างนั้นท่าทางยโสและถือดีกลับไม่ลดน้อยลงไปเลย ฉันต้องการวิลล่าแกรนด์โฮเทลของฉันคืน ชายหนุ่มถึงกับเลิกคิ้วอย่างไม่เข้าใจ คุณต้องการโรงแรมของผมอย่างนั้นเหรอครับ คุณแสงฉาย โรงแรมแห่งนี้เขาได้ซื้อหุ้นโรงแรมนี้ต่อจากพ่อของเธอเขาจึงกลายมาเป็นเจ้าของแบบเต็มตัว และเรื่องนี้เมื่อสักครู่ก็ได้นำมาคุยในที่ประชุมวันนี้แล้ว และเป็นเรื่องการเปลี่ยนชื่อโรงแรมให้เป็นของเขาอย่างสมบูรณ์แบบ โรงแรมนี้ควรจะเป็นของฉัน ถ้าคุณพ่อไม่ถูกโกง จนจำเป็นต้องขายหุ้นออกทั้งหมดแบบนี้ ฉันก็ไม่รู้ด้วยว่าเหตุที่เกิดทั้งหมดมันมาจากการโกงพ่อฉันหรือเปล่า พ่อฉันจึงจำเป็นต้องขายหุ้นแบบนี้ งั้นคุณก็คงต้องซื้อมันคืนไปแล้วล่ะ คุณแสงฉาย แน่นอนฉันจะขอซื้อหุ้นคืนทั้งหมด เฮ้อ งั้นผมคงต้องขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งครับ คุณผู้หญิงแสนสวย อัคนีตีหน้าเศร้าอย่างจงใจยั่วหญิงสาว จอมยโสโอหังและถือดี ที่ตอนนี้ยืนเชิดอยู่ตรงหน้าเขาอยู่ในขณะนี้ แสงฉายส่งสายตามองเขาด้วยความไม่พอใจ แถมยังมองเขาด้วยสายตาไม่เป็นมิตรอีกต่างหาก ผมเองก็ไม่ได้มีความจำเป็นที่จะต้องขายด้วยสิ ผมเต็มใจซื้อมาอย่างถูกต้องนะ คุณแสงฉาย นี่คุณอัคนีครับ เขายิ้มกุ้มกลิ่ม แบบยียวนกวนประสาท ผมไม่ได้ชื่อนี่ และผมก็ไม่ได้เป็นหนี้คุณ โอเค แต่ถ้าคุณอยากเป็นเจ้าของ ก็เห็นมีอยู่ทางเดียวครับ คุณคนสวย อัคนีมองหญิงสาวด้วยสายตาลมเลียตั้งแต่หัวจรดเท้าของหญิงสาว เชิงแกมยั่วอารมณ์ หญิงสาวหลีตามองเขาอย่างประเมิน เธอไม่ไว้ใจในท่าทีของเขาเลยสักนิด คุณอยากรู้ไหม ทางเดียวที่ว่าของผมคืออะไร แสงฉายตวัดสายตามอง แต่ไม่ได้พูดอะไรตอบโต้ เธอกำลังรอคำตอบที่เขาจะพูดกับเธอ มาเป็นพนักงานสิครับ ที่นี่เราถือคติว่า พนักงานทุกคนต่างก็เป็นเจ้าของคนหนึ่ง ที่พร้อมจะบริการลูกค้าดุจพระเจ้า ไอ้สารเลว ไอ้ทุเรศ เธอตวาดเสียงใส่เขา ใบหน้าสวยขนาดนี้ มีสีแดงตามแรงอารมณ์ โอ้โอ โรงแรมนี้เป็นของผมโดยชอบธรรมแต่เพียงผู้เดียว รู้ไว้นะครับ คุณผู้หญิงของผม อัคนีเอื้อมมือไปเชยคางเธอไว้ หยุดนะ อย่ามาลามปามฉัน หญิงสาวกำมือแน่นด้วยความไม่พอใจ เห็นทีคุณคงต้องคุยกับทนายแทนเสร็จแล้วครับ คุณผู้หญิง อ๋อ จริงสินะ ผมว่าเรากำลังตกลงกันอยู่พอดี เราจะใช้ชื่ออะไรดีระหว่างวิลล่าแกรนด์โฮเทลหรืออัคนีแกรนด์โฮเทล ชื่อไหนดีกว่ากันนะ คุณมีความเห็นว่ายังไงครับ อัคนีทำท่าครุ่นคิด ใช้นิ้วเคาะแก้มตัวเอง 2-3 ที แล้วปลายตามองไปทางหญิงสาว เพื่อยั่วอารมณ์เธอให้มากขึ้นไปอีก เป็นความน่ารักที่อัคนีรู้สึกประทับใจอย่างบอกไม่ถูก เขารู้สึกถูกใจผู้หญิงคนนี้มาก ทุเรศทุเรศทุเรศสิ้นดีเลย เธอตวาดใส่เขาอย่างไม่สบอารมณ์ เอ๊ะ แต่ฉันอยากจะลองให้คุณทบทวนดูนิดนึงนะคะ คิดดีๆนะ โรงแรมใหญ่โตขนาดเนี้ย ไอ้พวกที่มีแต่เงินแล้วไร้ประสบการณ์ จะมีปัญญาทำให้โรงแรมรุ่งเรืองได้หรอคะ เอากลับไปนอนคิด หรือตีลังกาคิดก็ได้นะคะ ดิฉันไม่ห้าม นายยั่วฉันฝ่ายเดียวไม่ได้หรอก อัคนีรู้จักแสงฉายน้อยไป หญิงสาวคิดในใจ คุณกำลังดูถูกผมอยู่นะครับ คุณแสงฉาย ชายหนุ่มคิดว่าเธอร้ายกว่าที่เขาคิดไว้เยอะมาก ทั้งแสบทั้งพยศก็เท่านั้น ยโสก็เท่านั้น เดี๋ยวเธอจะปราบแม่มะพยศตัวนี้ให้อยู่หมัดเลยคอยดู น่าแปลกนะคะ เธอเอียงคอมองเขาอย่างกวนประสาท อย่างคุณฉันว่าคุณน่าจะไปทำงานที่ใช้รูปลักษณ์ภายนอกมากกว่า ที่จะมาเอาความรุ่งเรืองจากการใช้สมองในการทำงานนะคะ ฉันพูดผิดไปหรือเปล่าคะเนี่ย แสงฉาย ชายหนุ่มลุกพรวดขึ้น เขาคิดว่าไม่เคยมีผู้หญิงคนไหนที่เขารู้จักจะปากร้ายเท่าเธอมาก่อนเลย ค่ะ เธอยิ้มหวานใส่เขาเชิงล้อเลียน แต่แล้วบทสนทนาของทั้งคู่ก็ต้องหยุดชะงัก เมื่อผัว ประตูห้องถูกเปิดออก ขาดบทสนทนาอันร้อนแรงของทั้งสอง จนอัคนีต้องหันไปมองด้วยสายตาหงุดหงิด แกโมโห จากที่โมโหหญิงสาวอยู่แล้ว ผมสั่งคุณแล้วใช่ไหม ชายหนุ่มหัวเสียที่เลขาสาวกล้าขัดคำสั่งของเขา ขอโทษค่ะบอส เธอละล่ำละลักพูดเพื่ออธิบาย ไร้มารยาททางลูกน้องทางเจ้านายเลย เสียงหวานบ่นพึมพำ มีธุระอะไรก็รีบพูดมา พนักงานร้านดอกไม้ เขาต้องการจะถามบอสให้ได้ค่ะว่า กุหลาบที่สั่งมันหมด จะเปลี่ยนเป็นสีอื่นแทนได้ไหมคะ ไม่ต้องออกไปได้แล้ว เขาตวาดเสียงดังใส่ ถ้าผมไม่เรียกไม่ต้องเข้ามาเด็ดขาด ค่ะบอส ทันทีที่ร่างของเลขาสาวหลับตา แสงฉายก็หลีตามองเขาอย่างใช้ความคิด สำหรับคนสวยของผม จากคณีหญิงสาวรู้สึกหน้าชา ดอกกุหลาบสีแดงสดที่ส่งไปให้เธอทุกวัน เป็นของนายอัคนีคนนี้เหรอ อีทุเรศที่สุด อย่าบอกนะ คุณคือคนส่งดอกไม้ไปให้ฉันน่ะ เธอร้องถามเขาด้วยความไม่พอใจ คุณต้องการแกล้งฉันใช่ไหมคุณอัคนี ผมไปแกล้งอะไรคุณไม่ทราบครับ คุณเปลวตะวัน เขาบอกเธออย่างกลัวประสาท ผิดด้วยเหรอที่ผู้ชายหล่อๆอย่างผมจะส่งดอกไม้ไปให้สาวแสนสวยอย่างคุณน่ะ ในการ์ดนั้นผมก็ลงชื่อผมไปอย่างถูกต้องแล้วนี่ครับ มันมีตรงไหนผิดไม่ทราบ คุณผู้หญิงของผม อ้ายคนบ้า ฉันบอกว่าไม่ให้คุณพูดจากับฉันแบบนี้ไง นายจะเยาะเย้ยฉันหรือไงฮะ นายอัคนีบ้า เพี้ย มือเรียวขาวเหวี่ยงกระทบใบหน้าหล่อเหลาอย่างแรง แบบที่ชายหนุ่มไม่ทันได้ตั้งตัว สำหรับความทะเล้นของคุณ ให้รู้ไว้ว่าอย่ามาทำอย่างนี้กับฉันเพราะฉันไม่ชอบ นี่คุณมันจะมากไปแล้วนะ ไม่มีผู้หญิงคนไหนกล้ามาตบหน้าผมแบบไม่มีเหตุผลอย่างนี้นะ เพี้ย สำหรับความปลิ้นปล้อนกระล่อนตอแหลหลอกลวงและฉันนี่แหละกล้าพอที่ทำอย่างนี้กับคุณแล้วฉันก็เป็นผู้หญิงคนแรกที่ทำแบบนี้ด้วยเพี้ย และตบครั้งนี้สำหรับที่ฉันเกลียดขี้หน้าคนอย่างนายนายอัคนี นี่มันจะมากไปแล้วนะคุณจะตบอะไรผมนักหนาเนี่ยแล้วคุณคิดว่าทำแบบเนี้ยคนอื่นเขาทำบ้างไม่เป็นหรอ ไม่ทันได้ตั้งตัว ทันทีที่มือเรียวจะได้ตบหน้าชายหนุ่มอีกเป็นครั้งที่สี่ มือใหญ่ก็รีบ ยึดเอาข้อมือทั้งสองข้างของเธอไว้แน่นและตวัดร่างบางกลับมาโอบเธอไว้ในอ้อมกอดอย่างรวดเร็วจนแสงฉายไม่ทันได้ตั้งตัว และคิดไม่ถึงว่าเขา จะทำกับเธอแบบนี้ ไม่เคยมีใครกล้าตบหน้าผมนะให้คุณรู้ไว้ด้วย ก็รู้ไว้ด้วยเหมือนกันว่าฉันนี่แหละที่กล้าทำแบบนี้กับคุณ ฉันจะถือว่าเป็นคำชมนะคะเป็นคำชมจากผู้ชายชั่วหลบในอย่างคุณอ้อแล้วก็หน้าหนาๆอย่างคุณเนี่ยมันก็คงต้องเจอแบบนี้แหละถึงจะสาสมแล้วก็หวังว่าหนังหน้าที่หนากว่าถนนของคุณคงไม่รู้สึกรู้สาอะไรเท่าไหร่หรอกนะ เพราะฉันมองดูแล้วก็เห็นแต่ความหนาที่ไม่บรรยับบรรยางออกอย่างนี้ แสงฉาย ทำไมคะกลัวจำชื่อฉันไม่ได้หรอถึงเรียกจังเลยชื่อฉันเนี่ย หรือจะตบหน้าฉันกลับก็เอาซี่เอาเลย เธอยื่นหน้าให้เขาอย่างท้าทายเอาเลย จะได้รู้กันไปว่าสุภาพบุรุษอย่างคุณน่ะรังแกผู้หญิงไม่มีทางสู้อย่างฉัน คนเขาก็จะได้รู้กันสักทีว่าผู้ชายอย่างคุณมันก็เป็นได้แค่หน้าตัวเมีย แม้กะ อัคนีไม่ปล่อยให้สาวปากกล้ามาต่อปากต่อคำกับเขาช็อตช็อตได้อีกต่อไป มือใหญ่ดุจคีมเหล็กกระชากร่างบางตรงหน้าเข้ามาประชิดตัวอย่างรวดเร็วโดยไม่ปล่อยให้เธอขัดขืนได้เลยแม้แต่เสี้ยววินาที ริมฝีปากร้อนประกบปากที่เขานึกอยากสัมผัสมันอย่างรวดเร็ว ชายหนุ่มบดขยี้ริมฝีปากของเธออย่างไม่ปราณี เขาคิดที่จะสั่งสอนให้เธอสะสมตามแบบฉบับของชายหนุ่มกับการกระทำที่เป็นการดูถูกเขาครั้งแล้วครั้งเล่าและจะให้บทเรียนกับเธอด้วยเช่นกัน ผู้ชายในโลกก็เหมือนกันหมดดีแต่ใช้วิธีสกปรกหญิงสาวนึกอยู่ในใจ ฉันไม่ใช่แม่พวกสาวๆพวกอ่อนแอพวกนั้นนะ ขอให้รู้ไว้ซะด้วย ร่างบางขยับใกล้ชิดชายหนุ่ม หน้าอกอิ่มของเธอเบียดเสียดกับแผงอกแกร่งของเขา ภายใต้เสื้อเชิ้ตสีขาว เธอดูดลิ้นของชายหนุ่มที่แทรกเข้ามา จนอัคนีรู้สึกวาบหวาม การลงทัณฑ์ในตอนแรกกลับกลายเป็นความเร่าร้อนหอมหวาน เขากำลังตกลงไปในหลุมของความลุ่มหลง กับการได้สัมผัสและจุมพิตอันร้ายกาจของหญิงสาว มือใหญ่ที่เคยตึงยึดข้อมือทั้งสองกลับเผลอปล่อยให้หญิงสาวเป็นอิสระ เขาลูบไล้ไปบนเรือนร่างน่าหลงใหลทุกสัดส่วนของเธอเยี่ยงเด็กน้อย ที่อยากสอดรู้สอดเห็นกับของเล่นหรืออะไรบางอย่างที่น่าสนใจ ขณะที่มือเรียวขยี้เส้นผมสีดำขลับของเขาจนยุ่งเหยิงไปหมด ก่อนที่เธอจะลูบไล้ไปบนแผ่นหลังอันแข็งแกร่งที่เต็มไปด้วยกล้ามเนื้อ และไล่ระดับลงมาเรื่อยๆจนกระทั่ง เฮ้ย สู้ แก้วน้ำเย็นที่หญิงสาวเทราดไปยังศีรษะของเขาอย่างไม่สนใจ เส้นผมสีดำขลับที่ตอนนี้มันเปียกและลู่ลงอย่างเห็นได้ชัด ใบหน้าคมคายถึงกับตะลึงกับสิ่งที่เธอทำอย่างเจ็บแสบไม่น้อย ขณะเดียวกันหญิงสาวก็ได้รีบก้าวถอยห่างออกมาจากตัวชายหนุ่มเพราะกลัวว่าน้ำเย็นที่ลดลงบนตัวเขาที่เป็นฝีมือของเธอ จะกระเด็นมาเปื้อนชุดสวยของเธอไปด้วย แสงฉายมองดูอัคนีที่จ้องมองเธอราวกับว่าจะกินเลือดกินเนื้อก็ไม่ปาน ด้วยใบหน้าใสซื่อ บ้องแบ๊วราวกับว่าก่อนหน้านี้เธอไม่ได้ทำอะไรกับเขาเลยแม้แต่น้อย เธอกล้ามากนะแสงฉาย ก็พอๆกับที่คุณทำนั่นแหละ เธอยิ้มหวานให้เขาพร้อมกับทำสีหน้า และแววตาล้อเลียน เชิงบอกให้รู้ว่า ฉันไม่ได้กลัวผู้ชายอย่างคุณเลยสักนิด ไม่นะ หยุดเลยอัคนีถึงกับหน้าถอดสี เมื่อมือเดียวของแสงฉายคว้าแก้วกาแฟที่ตอนนี้เห็นได้ว่ามันมีควันฉุยลอยขึ้นมาเล็กน้อย ที่เขายังไม่ได้ดื่มไปแม้แต่เพียงเสี้ยวเลย อย่านะแสงฉาย ซ่า กาแฟดำควันฉุยถูกสาดไปที่เป้ากางเกงของชายหนุ่มอย่างเต็มที่ จนเจ้าตัวเผลอร้องออกมา จนเสียงหลงเพราะความร้อนที่เขาสัมผัสได้อยู่ตอนนี้ มือใหญ่ปกป้องตรงเป้ากางเกงของตัวเองไว้ แทบไม่มีความร้อนของกาแฟ และหันไปมองคนตัวแสบด้วยสายตาคาดโทษ คุณทำบ้าอะไรของคุณเนี่ยแสงฉาย ฉันเห็นคุณดูกระหายเสียเหลือเกิน ฉันก็เลยช่วยดับกระหายไงคะ เธอวางแก้วกาแฟลงอย่างช้าๆเป็นเชิง จงใจยั่วเขา ฉันหวังดีต่างหาก ไม่ดีหรอกคะคุณอัคนี เป็นอีกครั้งที่เธอลอยหน้าลอยตา ยื่นไปหาเขาแล้วก็รีบถอยห่างออกมา กลัวเขาจะใช้ความเร็วที่ทำร้ายเธอได้อีก ฝากไว้ก่อนเถอะนะยีตัวแสบ ชายหนุ่มพยายาม จะคว้าร่างบางของคนตรงหน้า ที่ทำเขาได้แสบสันอยู่ขนาดนี้ หากแต่แสงฉายขยับตัวออกมาอย่างรวดเร็วเสียก่อน อย่างมีชั้นเชิง เอาสิคะ เชิญเลย ฉันจะได้ร้องลั่นห้องนี้ไปเลยว่า คุณเนี่ยปล้ำฉัน จนฉันต้องสาดน้ำใส่คุณเพื่อปกป้องตัวเอง เธอยิ้มอย่างผู้มีชัยชนะเหนือเขาในตอนนี้ อีกอย่างนะคะ หลักฐานมันก็เห็นทนโทษแล้วก็ชัดเจนสักขนาดนี้ อัคนีได้แต่กำหมัดแน่น พยายามระงับสติอารมณ์ของตัวเอง ไม่ให้โกรธเธอมากไปกว่านี้ ในขณะเดียวกันหญิงสาวก็ค่อยๆ ก้มไปหยิบกระเป๋าแบรนด์เนมของเธอ ที่ตกอยู่กับพื้นอย่างใจเย็น แล้วก็ใช้สายตายียวนมองชายหนุ่มไปพร้อมกัน เฮ้อเห็นทีว่าวันนี้เราคงคุยกันไม่รู้เรื่องแล้วล่ะค่ะ คุณอัคนีขา เธอยิ้มหวานให้เขาแต่เป็นหวานที่ร้ายกาจไม่ใช่น้อย เอาเป็นว่าพรุ่งนี้ฉันจะมาใหม่แล้วกันนะคะ ทูลหัวของคนอื่น เธอทำท่าหัวเราะเยาะเขา ปลายตามองเขาอีกรอบพร้อมกับค่อยๆหันหลังสะพายกระเป๋าแล้วเดินเปิดประตูออกจากห้องไปอย่างสบายอารมณ์ พลางฮัมเพลงให้เขาได้ยินอีกต่างหาก จนชายหนุ่มนึกหมั่นไส้ ยายแสบ ฝากไว้ก่อนเถอะ ฉันเอาคืนเธอแน่ ไม่ต้องห่วงยายตัวแสบของฉัน เอ๊ะ อะไรนะคะ ฉันฟังคุณไม่ทันนะเมื่อครู่ เธอหันกลับมาถามเขา ก่อนที่จะเดินออกไปอีกครั้ง ด้วยใบหน้าที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความยียวนปนความสะใจของตัวเอง คิดว่าเอาคืนฉันได้เหรอ นายอัคนีบ้า เนี่ยมันแค่น้ำจิ้มเท่านั้น ของจริงน่ะ มันหลังจากนี้ต่อไปต่างหาก โปรดรับรู้ไว้ด้วย นายอัคนี วัฒนเมธากิจ คุณน่ะเป็นศัตรูหมายเลขหนึ่งของนางสาวแสงฉาย เล่นกับใครไม่เล่น จบ EP 3 ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ หายไปนาน นานๆลงคลิป อย่าเพิ่งหนีกันไปไหนนะคะ ฝากติดตามช่องก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ